สวัสดีครับเชฟ
คุณเซนครับ วันนี้คุณทำอะไรมาให้เชฟกินกันครับเนี่ย
ก็เมนูวันนี้นะครับมันคือสเตอร์เทอร์ซาบองดอฟิเลซุปใส่เส้นพาสต้าพามามิเยาะครับเชฟผมก็ได้นำไขกระดูกวัวมาชาโมเดกับอาปาปิเยเฮแล้วนำไปต้มในหม้ออบที่อุณหภูมิ 1,800 องศาก่อนจะนำมาซูฮู่และปรุงรสเพิ่มจากนั้นก็นำเส้นสมาเช่ชุมเดาะมาเจียแล้วก็เสียเพื่อที่จะทำให้อุณหภูมิเส้นไม่ร้อนเกินไปและก็ได้นำเส้นมาเป่าฟู่ฟู่ก่อนจะจัดจานในสไตล์สมอเดแอชลามาดอครับเชฟเป็นยังไงบ้างครับเชฟ
เอาตรงๆเลยนะอาหารที่คุณทำมันทำให้ผมนึกถึงอาหารตอนที่ผมได้ไปกินร้านมิชลินสตาร์เลยครับ
ขอบคุณครับเชฟ
มันทำให้ผมนึกถึงตอนที่ไปขี้ที่ร้านนั้นถ้าวันนั้นผมกินขี้ก้อนนั้นแล้วก็เชื่อเลยว่ารสชาติก็คงจะไม่แตกต่างกับอาหารจานนี้
ขอโทษครับเชฟ
ซึ่งถ้าเกิดผมกินอาหารของคุณแล้วผมขี้ออกมาแล้วก็ผมก็จะกินขี้ก้อนนั้นต่อเพราะผมเสียดายอาหารที่คุณทำออกมาซะเหลือเกิน
ขอบคุณครับเชฟ
เพราะตั้งแต่เกิดมาผมคงจะไม่มีโอกาสได้กินอาหารรสชาติหมาไม่แดกแบบนี้จากที่ไหนอีกแน่
ขอโทษครับเชฟ
ถึงหมาจะไม่แดกแต่ว่าผมแดกนะเพราะอาหารจานนี้จัดว่ายกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วของการเป็นเชฟ
ขอบคุณครับเชฟ
ยกระดับจากอาหารคนเป็นยาพิษนี่ถ้าผมกินสิ่งนี้เข้าไปแล้วตายคุณจะรับผิดชอบผมไหวไหม
ขอโทษครับเชฟ
เพราะถ้าเกิดคุณทำให้ผมตายเนี่ยก็คงไม่มีใครแนะนำสุดยอดอาหารแบบนี้ให้คนทั่วโลกได้รู้จักอีกแล้ว
ขอบคุณครับเชฟ
ว่าในโลกนี้ยังมีอาหารที่รสชาติส้นตีนขนาดนี้อยู่อย่าไปแดกมัน
ขอโทษครับเชฟ
อย่าไปแดกมันน้อยๆแต่ให้แดกเยอะๆไปเลยเพราะชาตินี้คุณคงไม่มีโอกาสที่จะได้กินอาหารที่มีความพิถีพิถันแบบนี้จากที่ไหนอีกแล้วครับผม
ขอบคุณครับเชฟ
พิถีพิถันในการนำของกากๆมาปรุงรสให้เราได้กินได้เยอะขนาดนี้เชื่อเลยว่าหลังจากนี้พอคุณกินอะไรเข้าไปมันก็จะอร่อยขึ้นแน่นอนเพราะมันคงไม่มีอะไรแย่ไปกว่าอาหารจานนี้อีกแล้ว
ขอโทษครับเชฟ
สำหรับคนอื่นนั้นอร่อยไหมเชฟไม่รู้ครับแต่จานนี้สำหรับเชฟเชฟชอบครับผม
ขอบคุณครับเชฟ
ชอบก็เฮียเลยสัตว์
เชิญมึงเอาผ้ากันเปื้อนคืนไปได้เลยครับเชฟ ก็เมนูวันนี้นะครับมันคือสเตอร์ทอซาบองดอฟิเละซุป <laughs> ผมก็ได้นำไขกระดูกวัวมาซามาชโมเดะกับอาปาปิเยเฮ <laughs> จากนั้นก็นำเส้นสมาเช่ซึมมาเดาะมาเจียแล้วก็เสียแล้วเพื่อให้อุณหภูมิเส้นไม่ร้อนไปผมก็ได้นำเส้นมาเป่าฟู่ๆก่อนจะจัดจานในสไตล์สมาเดแอสชาวมหะครับเชฟไอสัตว์
สำหรับคนอื่นอร่อยไหมเชฟไม่รู้นะแต่จานนี้สำหรับเชฟเชฟชอบครับผม <laughs> ทุยชอบชอบชอบ ชอบชอบพูดไม่ชัดกดไลค์กดแชร์
และกดติดตามกด sub
เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแต้มเซ็นด้วย
หรืออยากช่วยสนับสนุนค่าข้าวคนทำการ์ตูนก็สมัครสมาชิกไม่ก็กด Super Thanks ได้ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับอะฮิฮิอะฮิ
Loading, loading, strike with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time. Your favorite MCs, bronze or silver. These raps here are golden, golden. Cards on the table.